ฮุนไดทำได้ พลิกชนะเปปเปอร์แบงค์ยึดจ่าฝูงคืน ทะลุชิงแชมป์ลีกเกาหลี วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบ หก นัดที่ สามสิบหก ทีมรองจ่าฝูงฮุนไดฮิลสเตรทของมนวิภาวีสีทอง ลงสนามพบกับกวางจูเปปเปอร์แบงค์ทีมบ๊วยของตาราง โดยรอบปกติแต่ละทีมจะได้แข่งรอบละ หก นัด รวมทั้งหมด สามสิบหก นัดเพื่อนำอันดับที่ สาม และ สี่ แข่งรอบเพย์ออฟหาผู้ชนะ ถ้าแต้มห่างกันเกิน สาม แต้ม ที่ สาม เข้ารอบรองอัตโนมัติ ไม่พบกับอันดับที่ สอง ในรอบรองชนะเลิศ และผู้ชนะจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมอันดับที่ หนึ่ง ต่อไป ดังนี้ในเกมนี้ฮุนไดฮิลสเตรทจึงพลาดไม่ได้ต้องการผลชนะ เพื่อยึดจ่าฝูงคืนจากพิงค์สไปเดอร์ที่นำมาโดยคิมยอนคยอง ซูเปอร์สตาร์ลูกยางแดนโสมขาว เพื่อเป็นแชมป์รอบปกติและเพื่อเข้าไปรอชิงแชมป์รอบไฟนอล ผลปรากฏว่าฮุนไดฮิลสเตรทพลิกเอาชนะกวางจูเปเปอร์แบงค์ สามต่อหนึ่ง เซต เพิ่มเป็น แปดสิบ คะแนน ยึดจ่าฝูงคืนได้สำเร็จ พร้อมคว้าแชมป์รอบปกติไปครอง โดยวิภาวีสีทองทำได้ สิบ คะแนน เป็นรองท็อปสกอร์ของทีม สำหรับฮุนไดฮิลสเตรทจะเข้าไปรอชิงแชมป์รอบไฟนอลกับผู้ชนะระหว่างพิงค์สไปเดอร์และเลสปาร์ค ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ